โอ้ โอ้ย โอ้ยละน้อง ลำบ่ทันสุดสาวเวลาผัดมาจน เสียดายเด้อ้ายหมอลำพเนจร เที่ยวแอ่วลำแอ่นฟ้อนสิลาท่าน ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณผู้ก่อตั้งเจ้าภาพใหญ่ผู้ลงทุน รัตนศิลป์ขอจดจำใส่ใจบ่ไม้มาง ไปนำทางย่านคิดเห็นแฟนอ้าย เจ้าผู้มีน้ำใจ มาลัยเจ้าย่อยืน อยู่นำกันเบิดคืน เทิงแม่ครัวหาข้าวน้ำหมอลำได้อิ่มเต็ม เจ้าหน้าที่มาดเข้มรักษาด่านความสงบ จากใจจริงผมเคารพสิสั่งลาก่อนเด้อท่าน แม่นสินานแสนมื้อ ลูกหลานรัตนศิลป์อินตา สิจำไว้น้ำใจท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงบันดาลแฟนผู้ฟังทุกๆ ท่านจงรวยล้นคู่สู่คน ฟังลำแล้วบัดเจ้าต่าวคืนกลับเด้อพ่อเด้อ เด้อแม่เด้อ ไผผู้มีความทุกข์ให้ส่วงเศร้าเบาเนื้อ ไผผู้นอนเดียวแลกมีแฟนละซ่อนอุ่นๆ สาเด้อ ไผกำลังลงทุนให้เจ้ารวยลื่นล้น ความจนให้อย่าพบเห็น ขออำลาอีกครั้ง ลูกหลานรัตนศิลป์จำเป็นขอลาที่พ้อกันใหม่ ขอให้ถืกเลขท้ายอย่ามีเว้นคู่สู่เดือน โอ้ว่าแสนอาลัยไม่อยากไกลก็จำจาก ไม่อยากพรากถึงเวลาจำต้องหนี สัญญาจ้างตามกำหนดครบพอดี บุญหน้ามีคงประสบพบหน้ากัน รัตนศิลป์ขอจากท่าน เจ้าภาพผู้ทำทานขอลาแล้วสิมาใหม่ ฝากไว้ในอ้อมใจ แฟนหมอลำทุกๆ ท่าน จงรวยล้น คู่สู่คนเด้อแฟนเด้อ โอ้ยน้อ โอ้ยน้อ ละนา ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆ ครับ จากนี้เต้ยลายาวๆ ส่งท้ายนำกันนะครับผม ลุกขึ้นมาฟ้อนใส่เต้ยลา ฟ้อนส่งท้ายนำกันครับ